มาหาหญ้าให้วัวเพื่อนให้ควายเนาะ ช่วงเช้าเห็นรถเกี่ยวข้าวใกล้ๆตรงนี้ก็เลยเอาฟางให้ มาหาขอฟางเขาให้วัวให้ควายกินว่าคอกเราอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะ เสียงรถเกี่ยวข้าวดังมาเนาะ <laughs> ได้กินฟางวันนี้ มันมีหญ้าปนมาอยู่ แปลงนี้นะหญ้าเยอะ นี่ สิงโต กินหญ้าเหรอ เจ้าของหาฟางให้กินเพื่อนๆเห็นรถเกี่ยวข้าวอยู่ตรงนู้นเดินไปหาฟางอยู่ใกล้ๆ สิงโต กินฟางกับหญ้ามีปนกันมาเนาะ เขียวมากเลยเพื่อนฟางเฮ้ยตัวนี้เดินมาแล้ว เห็นฟางแล้วเดินมาแล้ว ฟางเขียวเขียวฟางใหม่ๆเลยอ่อนๆเนาะนี่ ปนกับหญ้า ไอ้ข้อก็มีอยู่เพื่อนอีกสองสามตัวสองตัวหรือเปล่าในนู้น ไม่ได้ออกมา เจ้าของมัวแต่เกี่ยวข้าวด้วยก็เลยไม่ได้ปล่อยมาสองตัวนู่น อยู่ข้างใน ข้างๆเป็นข้าวหมดเลยก็เลยให้อยู่ในสวนนี่แหละน้องเพื่อน มีควายอยู่ สามสี่ตัวเพื่อน ตัวอีกสี่ตัวห้าตัวเนาะ อยู่ใกล้ๆทุ่งนานี่เป็นสวนใกล้ทุ่งนาเลยคอกอยู่กลางทุ่งนาเลย ฝั่งนู้นก็เป็นทุ่งนาเป็นวัด ก็ เห็นเขาเกี่ยวข้าวใกล้ๆเจ้าของก็เลยหาฟางให้กินเพราะว่าแปลงนาฝั่งนู้นจะมีหญ้าเยอะมากเลยปนมากับฟางข้าว ก็เลยได้ฟางกับหญ้าผสมกันมาพอดีก็เลยให้กินตอนเช้าๆช่วงนี้หาฟางหาหญ้ายากมากเลยเพื่อนไม่ค่อยมีหญ้าตามคันนาเพราะว่า ตัดทุกวันก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะเพื่อนหญ้านะ ถ้าฝนไม่ตกเกี่ยวข้าว ก็ไม่นานอีกเพื่อนประมาณปลายปลายเดือนนี้ก็หมดแล้วข้าวเกี่ยวเสร็จมั้ง ก็ได้ปล่อยให้เขาลงทุ่งนาแล้ว แต่ว่ามัวแต่ฝนตกก็เลย ไม่ได้เกี่ยวข้าวสักทีก็เลย ช้านิดหนึ่งเนาะ ให้เขาอยู่ในสวนก่อน ตัวนั้นอยู่ในนาหนู ฝั่งนู้นเพื่อนหนึ่งตัว ฝั่งนู้นก็อีกหนึ่งตัว รถเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้นเพื่อนหนู ได้ยินเสียง ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้ามาเอาฟางให้วัวเนาะเห็นรถเกี่ยวข้าวใกล้ๆสวนใกล้ๆคอก กลางทุ่งนา เก็บบรรยากาศนิดหนึ่งมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อน เดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อไปครับ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะที่สนับสนุนช่องของเรา เพื่อนๆชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราเนาะ